เป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น เพชราเชาวราษฎร์ได้รับพระราชทานเครื่องราช หากพูดถึงนางเอกหนังไทยในตำนาน ซึ่งถ้าไม่กล่าวถึงเพชราเชาวราษฎร์ก็คงเป็นไปไม่ได้ เพราะเธอคือหนึ่งในนักแสดงที่สร้างตำนานภาพยนตร์ไทยแก่ผู้ชมไว้หลายต่อหลายเรื่องด้วยกัน ถึงแม้ปัจจุบันหนุ่มสาวคนรุ่นใหม่คงแทบจะไม่เคยเห็นหน้าเธอ ด้วยความที่เธอต้องใช้ชีวิตอยู่แต่ในบ้าน เพราะดวงตาอันมืดบอดเมื่อครั้งนานมาแล้ว แต่สำหรับคนไทยแล้ว เธอคือเจ้าของฉายานางเอกในตาหยาดน้ำผึ้ง หนึ่งในดวงใจอย่างแท้จริงปัจจุบันเพชราเชาวราษฎร์อายุ เจ็ดสิบแปด ปี เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงภาพยนตร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยมีผลงานการแสดงประมาณ สามร้อย เรื่อง ระหว่างปี พศสองพันห้าร้อยห้า ถึงปี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ทั้งนี้ล่าสุดแฟนๆของคุณเพชราต่างเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับเธอกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง เมื่อ Facebook เดชาธรรุ่งเรืองได้ออกมาโพสต์ภาพของแม่อีทเพชราหลังจากที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ดิเรกคุณาภรณ์ชั้นที่สี่ โดยโพสต์ระบุข้อความเอาไว้ว่าพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิระลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ดิเรกคุณาภรณ์ชั้นที่สี่จตุคุณาภรณ์แก่นางเอกนันทนาครเพชราเชาวราษฎร์โดยเจ้าหน้าที่จากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนำเครื่องราชอิสริยาภรณ์ดิเรกคุณาภรณ์ชั้นที่สี่มาให้ถึงที่บ้านพักรามคำแหงซอยสี่อย่างความปลาบปลื้มในพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้นแก่นางเอกนันทนาครและครอบครัวโดยทั่วกัน